พี่น้องทั้งพี่น้องที่กำลังเบิ่งไลไปพี่น้องทางญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
วันที่
วันที่สี่
วันที่สี่ถึงวันที่สิบเอ็ด
ตั้งแต่วันที่สี่ถึงสิบเอ็ด
หนูจะไปบ้านไหนลูก พี่น้องจะได้บอกถูกว่าไปญี่ปุ่นนี่ล่ะสิไปบ้านไหน
รู้จักไหม บ้านไหนแน่
บ้านไหนเนี่ยวันที่สี่ของวันที่สิบเอ็ดเนี่ย
ญี่ปุ่นมีบ้านน้ำติดจ้ะ
โอ้ยก็สิมีอยู่ตัวแต่บ้านน้องก็ยังมีเนาะ
แมน
เออ
ก็มันยังมีบ้านแพงมีบ้านน้องโกมีบ้านน้องแสนมันว่าเออ
<laughs> ตั้งมีแน่ตัวเออ
โตเกียวนาริตะค่ะ
โอโตเกียวนาริตะหนึ่งแล้วบ้านหนึ่งบ้านแล้ว
โอ้ โตเกียวเลยแต่เพิ่นไปมาเมื่อวานนี่ตัวนี้
เอาอ่ะ
เออ
ยูโตเกียวนาริตะ
<laughs> ไปมาเมื่อวานนี่บอกสิ่งก็สำคัญ
ค่ะ
เออไม่อย่างไรหันไปบอกน้องไผ่เลย
ภาษาญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นนี่ภาษาญี่ปุ่นได้ไหม
เออที่จะไปเนี่ยซ้อมภาษาหรือยัง
สอบภาษาหรือยัง
เออสมมติว่าสวัสดี
อาริกาโต
อาริกาโต
เออ
อันนี้ซาวกองไม่ใช่
อ๋อมันเฮากะเล่นของเฮาบ่ได้พ่อ
โอ้ยบอกว่าหลังก็ได้ขายสวยเออฟังลองหน่อยมานั่งเออชวนโซเฟียมาเล่นด้วย
โซเฟียเอาพลังมาไม่ได้
เออ
เอาไหมมา
ทำไมมา
นี่
ผู้ใดอยากเห็นฝรั่งกับ
ญี่ปุ่น
กับญี่ปุ่นฝรั่งกับญี่ปุ่น
อันนี้โตญี่ปุ่น
เออนี่ลองลองถามโซเฟียที่ไหนโซเฟียพูดภาษาฝรั่งคล่องเลยนะ
อ่า พูดภาษาฝรั่ง
นี่เขาเป็นคนอังกฤษโดยกำเนิดเลยใช่เอาลองพูดภาษาอังกฤษสิลูก
เนี่ย พูดฝรั่งได้ ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษจ้ะ
อังกฤษ
อังกฤษ
ภาษาญี่ปุ่นพูดได้ไหม
ญี่ปุ่นต้องเขาเลยญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
อายิโนโมโตะ
เออ
ผงชูรสบ้านคอยใส่ตาชดา
เป็นตาแซ่บแต่อีหลา
อันนี้พูดญี่ปุ่นได้ไหมญี่ปุ่นพูดได้ไหม
เออ
ลองพูดดิ
เออโอ้สำเนียงชัดเจน
เอ๊ะเอ๊ะนี่ขนาดระบบเทคอน
โอริโอ
หลานจะบอกให้ว่า
หลัง
เนี่ย
บอลมาแล้วค่ะบอลโจมาแล้ว
เออ
เออเพิ่นก็อยู่นี่เบิดมือนั่นละ
มากับสหายคู่ใจ
ผู้ใดครับ
ผู้ใด
นิกพ่อนิกกี้
วันนิกกี้
เออแล้วก็เซนิกกี้
เอาไปถามเราติดเหรอ
เออเนาะแปลกดิเขาต้องถามดิวงอีกแต่ยังต้องซื้อนิกกี้
เออแปลกวะ เออ ใช่
เออมา
ตอนนี้ถามไม่ได้ไม่ว่าง <laughs> อ่ะเสร็จเสร็จหรือยังไม่ว่าเสร็จหรือยังจะได้ม่วนซื่นกันต่อเหลือเครื่องเป่ามาอาจารย์
อันนี้แจก
เอาทีมงานทีมงาน เจ โอ วัน เจ โอ ทู มา
อยู่ไหนครับ
บอสโจจะแจกป้าย
เจ โอ วัน เจ โอ ทู ไปนี้มีสิทธิ์ถ่ายหน้าเวทีได้เฉพาะ เจ โอ วัน เจ โอ ทูนะครับ
เจโอ วันเจ โอ ทู นะครับ สามารถถ่ายทำหน้าเวทีได้ นะที่เป็นลูกศิษย์รุ่นหนึ่งกับรุ่นสองว่าไงรถเนาะนะครับอ่ะแบ่งสายกันมา
อ่า
เจ โอ วัน ขอด้านนี้ เจ โอ ทู ขอด้านนี้อ่ะขอต่อแถวมารับบัตรครับมา อ่ะเอาเท่าไหน วัดมาตรงนี้เลยมาวัดตรงนี้ เอาตรงนี้ใช่ไหมเอาขอด้านนี้ครับได้ไหม เจ โอ วัน มาด้านนี้ครับ เจ โอ ทู
เอา เจ โอ วัน มาก่อนมา
เออมาเอามาสองมืออะไรวันกับทูคนละแถวครับมาเลย
นี่ อันนี้เป็น
วันกับทูเออ
อันนี้เป็นสาขาของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่เป็นนักเรียน
เออเป็นนักเรียน
ที่ต้องการจะเปิดโลกใหม่
ใช่ครับ
เออ
มีสิทธิพิเศษก็คือ
สามารถถ่ายทำหน้าเวทีได้
ครับผม
นะครับเออว่าได้มีสิทธิพิเศษว่าเออเข้าวัดได้เข้างานฟรีได้ก็แมน
โอแมน
ทุกคนที่มาที่นี่ก็ถือว่า
มาให้กำลังใจอยู่แล้ว
เป็นผู้ที่
ครับ
ให้กำลังใจนะครับแล้วก็เป็น มีอย่างควงอย่างอื่น
ตรงนี้ชื่อ
คอยเร็ว คอยเร็วว่าหัวจบเขียนเด็กลูกสาวควงแล้วควงอีก
มีชื่อ ซอ ปังครับ ครับผม อาทร มันต้องลงชื่อนะ เมธี อ่าเมธีปังปังนะครับ ดาวนี่ดาวนี่มา ครับอ่าเฮงเฮงปังปัง ครับผู้ติดตามเยอะๆล้านสองล้านไปเลยนะครับ คุณหนุ่ยครับครัวคุณหนุ่ย มาไหมครับครัวคุณหนุ่ยครับ เดนี่ เดนี่มาครับ เดนี่เจโอวัน ครูน้อย ครูน้อยอยู่ข้างนอกอ่า นันนี่อ่า ปังปังครับเฮงเฮงรวยๆนะครับไปด้วยกัน ที่สอง ใครที่สองครับอ๋อโอ้ อาจารย์นักดนตรีเช็คได้เลยนะครับเช็ค sound ได้เลย และช่างต่อครับ เฮงๆนะครับผู้ติดตามเยอะๆแสงจันทร์ครับ แสงจันทร์มาครับมายกมือมาเลย ขอบคุณครับขอให้เฮงๆปังๆ ต้นแคร์ ต้นแคร์อยู่ไหมครับต้นแคร์มาไหม ป๋าบุญป๋าบุญ ป๋าบุญเจโอวัน จันอันน้ำแหน่ จันอันมาไหม อ่าติดต่อหลังเวทีนะครับ ประธานช่าง อ่าประธานช่าง น้ำฝนครับน้ำฝนใจมักหมอลำ บ่อตุง บอกจีฮิต เออโอ้ยสื่อนี่เนาะเอาสื่อแปลกๆเป็นตะปังนี่หรอกปัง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  พี่ตรงมักเลาะอ่า หนุ่มสิงห์ อยู่ใกล้ๆนี่ตัวนี้ ปังปังครับผู้ติดตามเยอะๆหนุ่มสิงหาครับ อันเดียวกันไหม หนุ่มสิงหาเอาตัวนี้อ่า เซเอมาครับเซมา ปังเลยเด้นี่ เสียอามครับ เสียอาม หนูน้อย
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่ออันว่าหันน่ะเสียอาแม่นบ่ค่ะ
ก็บอกไก่นะจอยมา เฮงเฮงครับ เช็คเช็ค แม่หมก แม่หมกอยู่ไหมฮะ คุณนายบ้านนา คุณนายบ้านนาอ๋อ ปังปังครับ ตกหล่นค่อยว่ากันนะครับ จันอันอ่า และรายงานตัวด้วยนะครับรายงานตัวด้วย เสียอาม อ่าปังปังนะครับเสียอาม ครัวคุณหนุ่ย จันอันน้ำเน
ลองได้บ่คะ
อ่าขออนุญาต check sound
เชิญเลยครับ ครูน้อยครูน้อยมายังครูน้อย น้อยมาแล้ว สวัสดีครับ ครูน้อยครับ